สุขสันต์วันครบรอบที่เราเคยรักกันถึงแม้จะไม่มีวันจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง สุขสันต์วันครบรอบที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมทางจากฉันยังมีโอกาสจะขอกอดเธออีกสักครั้งหนึ่ง
ในทุกครั้งที่ผมล้มผมยังไม่เคยจะเห็นหนทางยืนรู้ดีว่าใจของเราสองนั้นต้องเจ็บแต่ว่าผมเลือกจะเก็บเดินไปขวางทางปืนเธอยังคงเกลียดตัวผมมากไหมเธอรู้บ้างไหมว่าผมไม่มีทางลืมมันก็จริงที่ผมบอกเธอว่าไหวทั้งที่นอนน้ำตาไหลในเวลากลางคืนรถกำลังเคลื่อนบนถนนดินแดงทุกๆอย่างมันดูกลับตาลปัตรฉันหลุดเข้าไปอยู่ในอีกดินแดนที่ไม่มีเธออยู่ข้างในอาณาจักรก้อนหินก้อนหนึ่งที่เธอเอามาสลักชื่อของเราสองมันเริ่มจางตามลำดับฉันเอาเรื่องราวสองคนมากำกับเอามาทำเป็นทำนองให้ออกมาเป็นจังหวะฉันแค่อยากรู้ว่าเธอจะรู้สึกไงถ้าฉันเดินตรงไปข้างหน้าแล้วไม่มองข้างหลังสิ่งที่น่ากลัวติดอยู่ในช่วงคาดหวังตอนที่เราสองคนนั้นเคยได้ร่วมสร้างฝันตอนนั้นมันดีมากเวลาเธอยืนข้างฉันไม่ว่าชาตินี้หรือว่าจะเป็นชาติหลังเธอทำให้ฉันกลายเป็นคนสร้างสรรค์สุขสันต์มันครบรอบที่เราได้เคยวาดฝัน
สุขสันต์วันครบรอบที่เราเคยรักกันถึงแม้จะไม่มีวันจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง สุขสันต์วันครบรอบที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมทางจากฉันยังมีโอกาสจะขอกอดเธออีกสักครั้งหนึ่ง
จะไปทำไงได้ในเมื่อเขาจะไปเพราะว่านาขอให้เขาสบายใจที่เคยปูตอนนี้เฉาจะตายตอนนี้เห็นภาพเธอแบกกระเป๋าสะพายว่าฉันคิดถึงเธอมันก็เหงาทันทีรูปที่เราเคยมีคงจะเผาทำลายเรื่องของเรามันคงไม่มีวันดีต่อให้ฉันเสี่ยงโดนกับลูกเต่าทำนายมันก็คงจะไม่เปลี่ยนใจสกปรกของฉันคงจะไม่เอี่ยมย้อนกลับไปตอนที่รักเรายังไม่เกิดถ้ารู้ว่าจะเลยเถิดฉันก็คงจะไม่เสี่ยงไม่มีประโยชน์ทำให้โกรธทำให้เหวี่ยงฉันไม่อยากทำให้โกรธทำให้เกลียดทางที่จะเดินฉันไม่แทรกฉันไม่เบียดถ้าเธอบอกว่าจะไปฉันก็แค่จะไม่เกี่ยงฉันมันไม่มีคำว่าดวงเกี่ยวกับโชคฉันมันไม่มีคำว่าดวงเกี่ยวกับเงินและฉันไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโลกแต่ฉันรู้ทุกๆเรื่องที่มันเดินเกี่ยวกับเธอติดอยู่ในพัฒนาการเหมือนกับโซ่ทำให้หัวใจของฉันพังจนมันเยินในสายตาเธอฉันคงจะเป็นในโง่แค่คิดมองที่ละโมบคงไม่มีวันเจริญให้เธอเดินไปข้างหน้าอะไรเธอเชิญฉันมันคนบ้าที่มันเดิมเดิมเธอคงไม่อยากร่วมชะตากรรมเพราะว่าในความทรงจำเห็นเธอเบลอเบลอใจมันสลายวันที่เธอเมินแต่ต้องปล่อยให้เธอไปทางที่เธอเดินแม้ในตอนนั้นยังไม่พร้อมให้เธอไปแต่ว่าฉันก็ดีใจที่ได้เจอเธอ
สุขสันต์วันครบรอบที่เราเคยรักกันถึงแม้จะไม่มีวันจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง สุขสันต์วันครบรอบที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมทางแต่ฉันยังมีโอกาสจะขอกอดเธออีกสักครั้งหนึ่ง
สำหรับเรื่องนี้มันไม่ได้ผิดที่เรา และก็ไม่ได้ผิดที่ใครนิทานเจ้าหญิงกับคนขี้เมายิ่งอ่านมันก็ยิ่งติดที่ใจ สรุปฉันผิดที่อยู่ หรือว่าฉันผิดที่ไปเธอควรจะเลือกในสิ่งที่ถูกฉันเอารูปเธอมาติดที่ไมค์ว่าเธอทำให้ฉันไม่มีทางจะไปเคยหาวิธีพยายามจะตายไม่ว่ายังไงไม่สามารถลบเธอออกฉันขอเพียงแค่เธอบอกว่าต้องการอะไรรู้เธอจะไปแต่มันไวเกินฉันเลยละเมอกันไปตามสไตล์งานแต่งเธอไม่ต้องมีใบเชิญฉันไม่อยากล่วงเกินเอาเลยตามไป
วันครบรอบที่เราเคยรักกัน ถึงแม้จะไม่มีวันจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง สุขสันต์วันครบรอบที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมทางแต่ฉันยังมีโอกาสจะขอกอดเธออีกสักครั้งหนึ่ง สุขสันต์วันครบรอบที่เราเคยรักกัน ถึงแม้จะไม่มีวันจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง สุขสันต์วันครบรอบที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมทางแต่ฉันยังมีโอกาสจะขอกอดเธออีกสักครั้งหนึ่ง